เจ้าของบ้านสุดช็อก ยางมะตอยไหลเข้ามาท่วมบ้าน กลิ่นฉุนตลบ แถมดำเมี่ยมแทบทุกตารางนิ้ว มีรายงานว่าจากกรณีที่มีฝนตกลงมาอย่างหนัก แล้วพัดเอาน้ำยางมะตอยบนถนนที่กำลังก่อสร้างอยู่ ไหลท่วมบ้านซึ่งเปิดเป็นร้านขายของชำ บริเวณทางกั้นทางรถไฟ ข้างโรงเรียนมารีอนุสรณ์จนทำให้สินค้าและเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านหลายรายการ ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก เหตุดังกล่าวเกิดขึ้นระหว่างช่วงที่ฝนตกหนักเมื่อตอนเช้าวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา ล่าสุดผู้รับเหมาก่อสร้างถนน บริเวณหน้าโรงเรียนมารีอนุสรณ์ได้ส่งช่างและคนงานกว่า ยี่สิบ คน เข้ามาช่วยทำความสะอาดอย่างเร่งด่วนแล้ว โดยวิธีทำความสะอาดเบื้องต้น ผู้รับเหมาได้นำทรายมาปูหนากว่า สิบ เซนติเมตร บริเวณที่ยางมะตอยท่วมถึงทั้งหมดภายในบ้าน เพื่อให้ทรายซับยางน้ำมะตอย หลังจากนั้นจะขนทรายออกแล้วทำความสะอาดตามขั้นตอน นายสันติอุทก อายุ ห้าสิบสี่ ปี พนักงานการรถไฟบุรีรัมย์และผู้อาศัยอยู่บ้านพักของการรถไฟเล่าว่า บ้านพักหลังนี้เป็นบ้านเก่าแก่ที่การรถไฟสร้างมานาน ทำให้ปัจจุบันมีลักษณะอยู่ที่ลุ่ม เมื่อฝนตกลงมา น้ำก็จะไหลผ่านใต้ถุนบ้าน ซึ่งได้ดัดแปลงมาเป็นสองชั้นก่อนหน้านี้ เหตุการณ์ในครั้งนี้โชคดี และชื่นใจที่ผู้รับเหมารับผิดชอบ และส่งคนมาซ่อมได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะคนขับรถตู้รับส่งนักเรียนที่เห็นสภาพ ต่างจอดรถมาช่วยเหลือกัน โดยไม่หวังอะไรตอบแทน ขณะที่นางรุ่งอรุณอุทก อายุ สี่สิบสาม ปี ภรรยานายสันติ ยังเล่านาทีระทึกว่าช่วงที่รีบลงไปดูข้าวของชั้นล่าง จนลืมใส่รองเท้า ทำให้เท้าเปื้อนน้ำยางมะตอยเลยเหนือข้อเท้า หรือประมาณ สิบ เซนติเมตร ตอนนั้นกลัวข้าวของจะเสียหาย และกลิ่นของยางมะตอยแรงมาก หลังจากมีคนงานของผู้รับเหมาเข้ามา จึงเริ่มคิดว่าจะทำอย่างไรกับเท้าที่เปื้อนยางมะตอย จึงถามคนงานทำถนน ก่อนจะเอาน้ำมันเบนซินชุบผ้า และค่อยๆเช็ดออก แต่เป็นไปด้วยความยากลำบาก เพราะน้ำมันเบนซินกับผิวหนังคนจะต้านกัน แต่จำเป็นต้องเช็ดออก แล้วเอาผงซักฟอกถูซ้ำอีกครั้ง